หลังจากแปงรถแล้วพี่น้อง พ่อบักตี้แปงเนาะ พี่น้องเอ้ย อย่าถือสาเฮาได้เนาะ เฮาก็สิแก้โตเลย แก้โตก็แม่น เว้าความจริง เพราะว่าไปมาหาสู่กันแต่ใดแต่ในเนาะ เจ๊สายแดกเองนะ ที่ไปถ่ายไปพูดประเด็นเรื่องสาวสุย ไปก็ต้องถ่ายเนาะ เฮามีหน้าที่ถ่ายพี่น้องเอ้ย แต่ก็เว้านัวหัวม่วน เว้าเล่นกันไป บ่ได้ถือสากันหั้นนะ อ่ะ จบเนาะพี่น้อง แต่คอมเมนต์เฮาก็ลบถิ่มไปแล้วแหละ บ่ได้ใส่ใจ ดีแทคกะเขยหล้าคุมไปฉีดยาแล้วเนาะ แก่แปลกๆ แก่กันลงสีสว่างพุ้น <coughs> เพิ่นมัดแต่ไฮ่ใดหาไฮ่ใดเนาะ ไผขับบัดนี้ พ่อตีพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็รถคาขนข้าวลง สาวสุยพุ้น ดีแทคก็มาแต่เช้าๆ พุ้นแหละพี่น้อง เกี่ยวแล้ว แล้วก็ทั้งมัดทั้งขนพี่น้องเอ้ย ซอยบ่าวบอยเพิ่น นาไฮ่นี่ก็มัดแล้วแหละเนาะ มื้ออื่นก็มัดแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย นาบ่าวบอยเนาะ จบเกม บัดสิมาทันดังๆ ใส่กูเหียบัด ดีแต่ยังแปงได้เนาะ รถก็ได้ น้ำมันลีนออกเบิด ซื้อน้ำมันลีนมาใส่ใหม่ <laughs> หัวหน้าน่ะบ่ห่วงหยัง ห่วงย่านเฮาตีลูก <laughs> มันบ่พังเฮาตีอีหลีพี่น้อง เฮาเลี้ยงลูก แพงทั้งแพงนะ แพงสุดหัวใจ แพงกว่าชีวิตยังให้ได้ว่าซั่นซะ แพงลูกนะ แต่ทั้งฮ้ายทั้งด่าทั้งตีนะตี ไปใส่ลายอีกเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่พามกับผัวยายแปร <coughs> บ่เบิดนะ รถหนึ่ง อีกรถหนึ่ง ดีนะ รถไถบ่เป็นหยังเนาะ ปิ้นกันปิ้นนั่นล้อมันน่ะสี่ผ้าเบิดสองว่าซั่น ดีนะ มันไม่เป็นอะไร
โอ้ย หลายแต่อีโม่ก็ บ่ทัน
อยู่ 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 โอ้ย เกือบคา พี่น้องเอ้ย ขึ้นคันนาน่ะ เสียวสันหลังวาบๆ สิขึ้นไสบาดนี้ เขาสิขึ้นไสเฮ้ย ปลายังบักหลาย พ่อใหญ่พามก็อีก พอเพิ่นคนในใกล้ๆ เนาะ คนในนี่ขึ้นไปเด้นะพี่น้อง ใกล้ๆ หนึ่งเด้นะ รถไถ ต่างตอนมีคันนาสูง คันนาเพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นดุปาน ค่ะ ไอ้สิบ่คัก หิม โอ้ย หัวเข่าพ่อใหญ่คำอื้อพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพ ลักหล่อนอยู่พี่น้อง เบิ่งใส่เฮานะหั่นน่ะ มีแต่หัวเข่าพุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง พี่จ้อยคือบ่ใส่เกิบบูทเบ้านี่วะ กูไปซักยาคือไปเหิงแท้วะ <coughs> พอแล้วดำ มึงสิมาขึ้นใส่ใคร คันนาก็มีแต่คันนาสูงๆ ข้าวหล่นอีหลี เอาขึ้นอยู่ ปกติน่ะแดดเดียวนะดำ แดดที่สองมัด งัวก็เอามาผูกเลยแหละบาดนี้ มึงคือบ่เอางัวไปผูกผู้ดำ บ่ หญ้าบักหลายนี่นะ ให้ใหญ่ บ่เอาไปผูก
ผูกแล้วมื้อเช้านี่
อ๋อ
ของตีนผูกไปก็
ขนาดบักสูงไปลงได้บ่ เช็ด เช็ด อีจอย อีจอยสิแล่น เช็ด <laughs> ไปอยู่นะแม่ บักพันลงมาอยู่นะแม่ ถอย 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 ว้าย มันมีน้ำ อ้าว อุ๊ย มันมีน้ำ ของแม่นั่นแหละ
นี่พลังหอว่าหมู
อยู่ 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 ฮะ เห็นได้ได พ่อใหญ่คำอือ พ่อใหญ่แปรมาเลย เห็นได้ได สุก สุก หยุด หยุด ให้พ่อเฒ่ามาก่อนไข่ ให้พ่อเฒ่ามาใกล้ๆ ก่อน
มาหิมา หิมา พ่อใหญ่ภาพนะ
พ่อใหญ่ภาพกับพ่อใหญ่แปร
เอา เฮง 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 โอ้ เฮง เฮง
อุบัติเหตุอีกแล้วค่ะ
เอามันเข่าใส่ไปได้บ่ได้น่ะ
เอาหัวมัดเข่ามาใส่ด้วยมัด
เอาไม้น้ำมา
เอาข้างนั้นนะมัด ข้างนั้นมาใส่น้ำ
ว่าแล้วมันก็ขึ้นทางนั้นเนี่ย
มาอยู่ให้เจ้าอยู่ หัวมัด <laughs> ขึ้น ป้า หน้าพี่อ้ายให้กับพี่น้อง อันตราย ขี้ตม ป้า มันมีน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้
ยังบ่เห็นนั่น
ขี้ตมอุจุอาจะ นี่แหละ
ปีนยังปีนแต่รถ
ปีนแต่หัว น้ำมันดำออกหมด
อีแท็กเอาลงมา เขาก็ขับลงมาซ่าๆ นี่
ปีนนะคันน้องอีดำมาด้วยนะ
แล้วโคกันนะเด้พี่อ้ายนะ
ก็ขาวนะ
เดี๋ยวน้ำมันนะ
ใช่แล้ว
ผู้ถ่ายที่รถ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เขาจะเอาขึ้นได้แล้วบัดนี้
แต่มันงงปีเขาถ่ายบ่ทัน
พุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว ตายหมดแล้วพักกะแย่งนะ
เออ
เอาอยู่
โอ้ย ปานสิเอาเบิด
โอ้ย เสียวเด้ พุ่นพี่อ้ายจะไปเอาหน้าให้ต้นตะแบงพุ่น
งามงาม
สุหาเอามื้อน่ะกะ
เคยรถปั่น
ฉีดบ่ยาน่ะ ฮะ ตกลงฉีดหรือบ่ฉีด คือบ่ได้ฉีด
เจ็บบ่หำ
โอ้
เจ็บบ่
ละบ่าวแก่ไปฮอดโฮงหมอแล้วผัดย่านฮอดเข็มบาดนี่
โอ้ย
จะแม่นซาดสู้อ่ะ
ແລ້ວມຶງບໍ່ຕົກບໍ່ຊະ ນ່ະ
ມັນໂຕນອອກມັນວ່າ
ຢ້ານຮອດເຂັມນະ ແມ່ນສາດ ไปฮอดโฮงหมอพัดย้านหมอ ตกลงหมอเห็นอยู่บ่หมอน่ะ โอ้ จะแม่นซั่วเนาะแทงเนาะ
เอ้า ก็บ่ได้เจ็บเลย
บ่ได้เจ็บก็ได้ ตกรถตกรางปานสิฮู้เมื่อ มันเจ็บนี่
เจ็บหน่อยหนึ่ง
ลูกชายเป็นคนเข้าขึ้นซ่อยสาวสุยพี่น้อง บ่าวใจ ซ่อยสองทางเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> มึงเสียไก่โลดใจเอ้ย ลูกกูมาซ่อยมึงน่ะ เสียไก่ใจ มื้อแลงต้มไก่
ทั้งไก่ทั้งเบียร์พร้อมเลยเนาะ
นั่น อีจอยก็มาเลยพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งเบียร์มันว่า มันสิกินน้ำท่อมมันว่า
เออ
หน้าใกล้กันพี่น้อง ติดกันเลยแหละ อ้ายแด่ อ้ายแด่ แล้วข้าวเจ้าสิเมือได้นี่เนาะ บ่อ้ายแด่ หำแหละ กูถามนั่น แล้วข้าวสิเมือติ
กะตอบบ่บ่นี่นะ
โอ้ย ตลอดมึงเอ้ย
เลี้ยงก่อน ต่อทีเดียว เอาแมงมันเลย
โอ้ย ผ่อนข้าวหั้นนะ ผ่อนข้าวถี่ดีแล้วนะจ้ะเนาะ สิบ่ได้บ่ 60-70 สอบ ลงกันแม่ใจ คันได้มึงสิเสียหยังให้กู คันบ่ได้กูบ่เสียให้มึง <laughs> คันได้ส่ำกูเว้า มึงเสียให้กู
10 ปืน
กองบักใหญ่นี่
5 หา 6
หก กูน่ะ 60 ลงมาอะ
นั่นก็ผิดกันแล้ว
60 ลงมา ป้า
ประมาณอยู่ 4 หา 50
เอาหัวมันเดออกมาอีก บ่แม่นว่าหามทางนี้นะ
ใจร้าย
<coughs> ป้า คันนาบักสูงๆ กะขุด ป้า ถ้าบ่ขุดลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ส่ำสิป้าน ตีนเหล็กเลย
ใส่อย่างเดียว
อีกสามรถเบิดบ่ใจ
ประมาณนี้
สองรถบ่
แม่น ประมาณสามรถ ให้น้อยนะ ให้ตัวลูก
โอ้ เอาดีๆ แหละ เอาดีๆ
มาที่ต่อเลยแม่ ต่อเลยแม่
อ้าว แม่นหยังบาดนี่ ว่าได้สิฆ่าอีกแหละ บ่ใจ ฮะ คอหัก หักเรียบร้อย
ข้อจีก ข้อจีก
ไม่ใช่
รักข้อจีก จีก
มีแต่แนว แต่ละคัน ไปบ่ได้บ่มาจีกนะ
บ่ได้แล้วครับ
ค่ะ พี่อ้ายเอ้ย มันคอหักเลยนี่นั่น ปลดออก มีแต่แนว
แม่น ได้ได้ ยอมได้เด้อ บ่ไล่คน
พี่ๆ ย่อ ย่อ
มันก็เทิมนู่น
ย่อแล้วก็ยู่ตัวหน้าไป
บ่ฮักก็ได้
ก็ย่อไว้
โอ้ ใส่
ใจ
ง่ายมาหูใหม่ที่ มาจีกนี่สิไปไหนได้
ใจ ย่อเฮือนรถไว้มันสิหัก
ลุง ลุง ย่อเฮือนรถ
มันเทิมเลยนะฮะ
เฮ้ย บ่ย่อนะ
ออกไกลๆ เด้อตีนน่ะ ย่อมาครับ เออ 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 มึงเด้อตีนเด้อ เออ โอ้ย คอหัก สิได้หันตัวนี้ไปจอดนะเนาะ
นี่หันตัวนี้ถอดไปเลยโลด
หันตัวนี้ถอดไปจอด โอ้ย จะแม่นสาดนะสู
หันตัวใหญ่ออก
ผู้น่ะผู้ฮัก พี่น้องให้บอลบี
บอลตีแม่นตั้งมุกขึ้นไปก่อน
เป็นเวรเป็นกรรมบ่แล้วดอกมื้อนี้
ได้อยู่ดอก
จะแม่นสาด
ไป เจ้าชอบคอดมาให้ยัง
เอามาตีดิ
มาตีอันนี้นะ
อุบัติเหตุสองซ้อน สามซ้อน บ่าวใจก็ถอดข้อไปจอดแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปซื้อเอาใหม่ว่าซะ ทางนี้ก็หลดลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไข่กับน้องมอดลงมานะ พอตี ประมาณรถหนึ่งคือสิเบิดทางนี้กะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนจ้า สำบายดี
นึกขึ้นนับก่อน